สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครับมาพูดถึงเรื่องของการลบจำนวนเต็มนะครับหลังจากที่ คลิปที่แล้วคลิปก่อนหน้าเนี่ยนะครับเราได้พูดถึงเรื่องของจำนวนตรงข้ามนะครับซึ่งถือว่าเป็นความรู้พื้นฐานนะครับที่จะต้องนำมาช่วยในการจัดรูปจัดอะไรเพื่อนำไปสู่กระบวนการหาผลลัพธ์ของการลบจำนวนเต็มได้นะครับโดยจริงๆแล้วในส่วนของการลบจำนวนเต็มเนี่ยนะครับก็ ไม่ได้มีความรู้อะไรใหม่มากมายนะครับเพื่อที่จะนำไปใช้ในการ หาผลลบอย่างที่บอกนะครับก็เพียงแต่เราอาศัยแค่การเปลี่ยนรูปเท่านั้นนะครับเปลี่ยนจากรูปการลบที่เราต้องการหาเนี่ยนะครับให้มันไปสู่รูปของการบวกซะแล้วพอเปลี่ยนในรูปของการบวกได้เราก็จะนำความรู้เกี่ยวกับการบวกจำนวนเต็มนั่นแหละมาช่วยในการหาผลลัพธ์ต่อเราก็จะได้ค่าที่เป็นคำตอบของการลบนะครับแต่โดยกระบวนการ ที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับก็คือกระบวนการเปลี่ยนรูปการลบไปเป็นการบวกนี่แหละว่าเราจะสามารถเปลี่ยนได้ยังไงซึ่งโดยหลักการนะครับหลักการสำคัญนะครับเกี่ยวกับ การลบจำนวนเต็มนะครับที่บอกว่าเป็นการเปลี่ยนรูปจากการลบไปเป็นการบวกนี่แหละก็สามารถดำเนินการภายใต้ความสัมพันธ์ตามหลักการนี้นะครับก็คือ ตัวตั้งลบด้วยตัวลบจะเท่ากับตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะครับ ซึ่งเราจะอาศัยรูปแบบนี้นะครับมาช่วยในการเปลี่ยนรูปจากการลบไปเป็นการบวกนะครับเปลี่ยนรูปจากการลบไปเป็นการ บวกพออยู่ในรูปการบวกเราก็ใช้ความรู้เรื่องของการบวกนั่นแหละมาช่วยในการหาผลลัพธ์อย่างที่บอกนะครับ ทีนี้มาดูตัวอย่างครับเกี่ยวกับการใช้ความสัมพันธ์ตรงนี้นะครับเพื่อเปลี่ยนรูปการลบ ที่กำหนดให้นะครับให้เข้าสู่รูปของการบวกนะครับตัวอย่างครับจงเปลี่ยนรูปการลบในแต่ละข้อต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปการบวก สำหรับวิธีทำครับ เริ่มที่ข้อแรกเนาะข้อแรก5ลบด้วย3 5ลบด้วย3เนี่ยจริงๆเป็นการลบเลขแบบระดับประถมเลยนะครับแต่ว่า ในที่นี้เราจะไม่ได้สนใจว่ามันมีผลลัพธ์เท่าไหร่นะครับเราจะมาโฟกัสในส่วนของการเปลี่ยนรูปซึ่งรูปที่ได้นะครับเราจะต้องพิจารณาให้ได้ว่ารูปการลบที่ให้มาเนี่ยนะครับมันมีตัวตั้ง คือเลขอะไรและตัวลบเป็นเลขอะไรเราต้องระบุให้ได้นะครับต้องระบุให้ได้ โดยตัวตั้งเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหานะครับเพราะตัวตั้งจะอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วแต่ตัวลบบางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดความสับสนได้นะครับว่าตัวลบคืออะไรนะครับโดยหลักการเบื้องต้นนะครับตัวลบมันก็จะอยู่เครื่องหมายลบนะครับแต่เครื่องหมายลบต้องเป็นเครื่องหมายลบหลักด้วยนะครับเครื่องหมายลบหลักยังไงก็คือถ้าเป็นในตัวอย่างเนี้ยนะครับในข้อนี้มันมีลบอยู่ ที่เดียวเพราะฉะนั้นลบตัวนี้แหละก็คือลบหลักเลยนะครับพอลบหลักมันก็จะแบ่งข้างหน้าเป็นตัวตั้งข้างหลังเป็นตัวลบเพราะฉะนั้นเวลาเราเปลี่ยนครับเราก็จะยกตัวตั้งมาเลยใช่ไหมตัวตั้งลบด้วยตัวลบเท่ากับตัวตั้ง นะเท่ากับตัวตั้งตัวตั้งในที่นี้ก็คือ5นะครับแล้วเปลี่ยนลบตรงนี้ครับเปลี่ยนลบตรงนี้ไปเป็นบวกนะครับเปลี่ยนจากการลบไปเป็นการบวกแล้วแต่เวลาบวกเนี่ยเราต้องพิจารณาดีๆนะครับว่าเราจะต้องบวกด้วยอะไรโดยหลักการที่เขากำหนดให้ก็คือต้องบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนะจำนวนตรงข้ามของตัวลบเราก็ต้องมาโฟกัสเฮ้ยตัวลบคืออะไร ตัวลบในที่นี้คือ3นะครับตัวลบในที่นี้คือ3เพราะฉะนั้นเราต้องไปหา จำนวนตรงข้ามของมันออกมานะ จำนวนตรงข้ามของ3คืออะไรครับต้องไปอาศัยความรู้ในคลิปก่อนหน้านะครับซึ่ง อย่างที่ครูบอกคือนักเรียนต้องจำให้ได้ถึงจะมาสู่ เนื้อหาตรงส่วนนี้ได้ เนื่องจากตรงนี้เป็น3นะครับจำนวนตรงข้ามของมันก็จะเป็นลบ3เพราะฉะนั้นบวกตัวนี้ก็จะบวกด้วยลบ3ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนแล้ว ต่อไปมาพิจารณาในส่วนของข้อ2บ้าง ข้อ2จากรูปที่ให้มา5ลบด้วยลบ3เนี่ยแหละฮะปัญหามันจะเกิดตรงนี้แหละเกิดอะไรก็คือเราอาจจะสับสน ในประเด็นที่ว่าเอ๊ะตัวตั้งคืออะไรตัวลบคืออะไรอย่างนี้นะครับ ถ้าตัวตั้งโอเคไม่มีปัญหาอยู่แล้วตัวตั้งก็จะอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วซึ่งในที่นี้คือ5นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเปลี่ยนอยู่ในรูปการบวกก็จะเป็น5บวกนะครับเปลี่ยนเป็น5บวกทีนี้เราต้องมาพิจารณาดีๆว่าเอ๊ะตัวลบในที่นี้คืออะไร เครื่องหมายลบหลักนะครับคือตัวนี้นะฮะเครื่องหมายลบหลักคือตัวนี้เพราะฉะนั้นจำนวนที่อยู่หลังเครื่องหมายลบตัวนี้จะถือว่าเป็นตัวลบนะครับซึ่งตัวลบที่ว่าก็คือปึ๊บนี่ตัวนี้เลยนะครับก็คือลบ3ตัวลบคือลบ3เพราะฉะนั้นตัวที่บวก ต่อจากตรงนี้นะครับเราจะต้องบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของมันนะจำนวนตรงข้ามของลบ3คืออะไรล่ะ จำนวนตรงข้ามของลบ3ก็คือ3เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องบวกด้วย3เข้ามานะครับโอเคเอาต่อไปข้อที่3ครับ ข้อที่3ลบ5ลบด้วย3เราก็จะมาเปลี่ยนจากการลบ รูปการลบที่ได้ตรงนี้นะครับเป็นการบวกโดย วิธีเปลี่ยนก็คือตัวตั้งนะครับตัวตั้งยกมาเลยตัวตั้งในที่นี้คืออะไรครับคือตัวที่อยู่ข้างหน้าซึ่งก็คือลบ5นี่แหละเปลี่ยน รูปการลบไปเป็นการบวกก็จะได้เท่ากับลบ5แล้วก็บวกเลยนะครับแล้วเครื่องหมายลบหลักก็คือตัวนี้นะเครื่องหมายลบหลักคือตัวนี้เพราะฉะนั้นตัวลบก็คือตัวที่อยู่เครื่องหมายลบตรงนี้ก็คือเลข3นะครับเราก็ไปหาจำนวนตรงข้ามของมันออกมาครับ เลข3จำนวนตรงข้ามของ3คืออะไรก็คือลบ3เพราะฉะนั้นเราก็จะบวกด้วยลบ3นะครับ เรียบร้อยแล้วนี่คือรูปของการบวกนะครับ ต่อไปข้อที่4ข้อที่4ลบ5ลบด้วยลบ3อันนี้ก็หนักเข้าไปอีกนะครับเนี่ย รูปแบบของการลบแล้วเราจะเปลี่ยนได้ยังไงเวลาเปลี่ยนครับก็ตัวตั้งก็ยกมาเลยตัวตั้งก็คือลบ5นะครับอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วคือลบ5ปุ๊บเป็นลบ5บวกนะครับลบ5บวกทีนี้ปัญหานะครับที่พลาดกันบ่อยๆก็คือนักเรียนจะไม่รู้ว่าตัวลบคืออะไร ก็มาพิจารณาเครื่องหมายลบหลักอยู่ตรงนี้นะครับเครื่องหมายลบหลักอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตัวเลขหรือจำนวนที่อยู่หลังเครื่องหมายลบหลักตัวนี้นี่แหละเราเรียกว่าตัวลบก็คืออะไรครับ ก็คือลบ3นะครับพอรู้ว่าตัวลบเป็นลบ3เราก็จะไปหาจำนวนตรงข้ามของมันออกมานะ จำนวนตรงข้ามของลบ3คืออะไร จำนวนตรงข้ามของลบ3ก็คือ3เพราะฉะนั้นตัวนี้จะบวกด้วย3เรียบร้อยนะครับรูปของการลบ เปลี่ยนมาเป็นการบวกแล้วต่อไปข้อที่5ครับ ข้อที่5ลบ12ลบด้วย14ลบ12ลบด้วย14เวลาเปลี่ยนครับก็ยกตัวตั้งมาเลยใช่ไหมตัวตั้งในที่นี้คือลบ12ลบ12เสร็จแล้วก็เปลี่ยนจากลบไปเป็นบวกนะครับบวกด้วยอะไรล่ะเราก็ต้องมาพิจารณาเอ๊ะจากรูปการลบตัวนี้ตัวลบคืออะไรเนาะ ตัวลบในที่นี้ก็คือ14นั่นเองนะครับอยู่หลังเครื่องหมายลบนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้ซ้อนกันมากมายเนาะนะครับตัวนี้ชัดเจนอยู่แล้วก็คือตัวลบพอ14เป็นตัวลบเราก็ต้องไปหาจำนวนตรงข้ามของมันนะครับเพื่อมาเขียนบวกลงตัวนี้จำนวนตรงข้ามของ14คืออะไรครับ ก็คือลบ14เพราะฉะนั้นจำนวนที่จะถูกบวกเข้ามาตรงท้ายนี้ก็คือลบ14นั่นเองนะครับโอเค อันนี้คือ รูปแบบหรือว่ากระบวนการในการเปลี่ยนรูปจากการลบไปเป็นการบวกนะครับนักเรียนต้องเปลี่ยนให้ได้นะไม่ว่าจะเจอรูปแบบ การลบง่ายๆประถมก็ต้องเปลี่ยนนะครับให้มันคล่องก่อนให้มันคล่องก่อนเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยที่ผิดพลาดก็คือเราจะไม่พยายามเปลี่ยนการลบไปเป็นการบวกเราจะลบเลยลบแบบความเข้าใจแบบทั่วๆไปของเราซึ่ง แน่นอนว่าโอกาสผิดมีสูงนะครับถ้านักเรียนไม่เปลี่ยน นะ อ่ะ ประเด็น ผ่านมา5ข้อตรงนี้ประเด็นสำคัญก็คือนักเรียนจะ งงตรงส่วนของการพิจารณาตัวตั้งกับตัวลบนี่แหละเนาะนะครับอ่ะเพื่อให้เกิดความชัดเจนเรามาดูเรามาฝึก แยกแยะจำแนกแจกแจงออกมาให้เห็นเป็นขั้นเป็นตอนอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับระบุให้ชัดเจนว่าตัวตั้งคืออะไรตัวลบคืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะได้เปลี่ยนรูปการลบไปเป็นการบวกให้มัน แม่นยำมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวอย่างครับจงเติมตัวเลขลงในช่องว่างที่กำหนดให้เพื่อแสดงค่าตามตารางที่เกี่ยวข้องกับการลบต่อไปนี้ในที่นี้จะมีอยู่ทั้งหมด7ข้อด้วยกันนะครับมาเริ่มกันที่ข้อแรกครับ มีรูปแบบการเขียนลงบนตารางเลยนะครับวิเคราะห์ไปทีละส่วนทีละส่วน จากข้อแรกครับรูปการลบที่ให้มาเป็น7ลบด้วย8 7ลบด้วย8ระบุให้ได้ครับว่าตัวตั้งในที่นี้คืออะไร ตัวตั้งในที่นี้ก็คือ7นะครับเติม7ลงไปประมาณนี้นะครับเป็น7แล้วตัวลบคืออะไรตัวลบก็คือตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายลบตัวนี้โอเคมันลบไม่ได้ซ้อนกันนะครับลบมีอยู่ตัวเดียวเพราะฉะนั้นหลังเครื่องหมายลบตัวนี้ก็คือตัวลบเลยก็คือ8พอระบุตัวตั้งได้แล้วระบุตัวลบได้แล้วต่อไปไปหาจำนวนตรงข้ามของตัวลบสิ ในเมื่อตัวลบคือ8จำนวนตรงข้ามของตัวลบก็คืออะไรครับ ก็คือ8ก็คือลบ8นั่นเองนะครับพอได้จำนวนตรงข้ามของตัวลบมานะครับเราก็จะสามารถเปลี่ยนรูปการลบตัวนี้นะครับไปเป็นการบวกได้แล้วนะครับวิธีเปลี่ยนก็คืออะไรก็คือเอาตัวตั้งนะครับไปบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบนี่แหละเอา2ช่องนี้แหละมาบวกกันนะครับก็จะเป็น7บวกด้วยลบ8นะครับแล้วก็เน้นย้ำนิดนึงเกี่ยวกับวิธีการเขียนนะครับถ้าเกิดว่าเครื่องหมาย บวกลบอย่างเงี้ยมันซ้อนกันนะครับต้องมีวงเล็บคั่นไว้ด้วยนะครับโอเคนะเราจะไม่เขียนเครื่องหมายการดำเนินการ ซ้อนกันนะครับ พอเปลี่ยนรูปเป็นการบวกเสร็จเรียบร้อยเราก็อาศัยความรู้เรื่องของการบวกจำนวนเต็มที่เราเรียนผ่านมาแล้วนะครับก็หาผลลัพธ์ออกมา7บวกด้วยลบ8ก็ได้เท่ากับ ลบ1นะครับเสร็จเรียบร้อย ต่อไปครับลบ8ลบด้วย1ตัวตั้งคืออะไรตัวตั้งนี้ก็คงไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะครับตัวตั้งก็คือลบ8อยู่ข้างหน้าอยู่แล้วขณะที่ตัวลบครับตัวลบก็มาพิจารณาเครื่องหมายลบหลักนะเครื่องหมายลบหลักอยู่ตรงนี้ครับเพราะฉะนั้นตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายลบหลักที่เห็นก็คือ1ใช่ไหม1ตัวนี้แหละคือตัวลบได้แล้วตัวลบจากนั้นมาหาจำนวนตรงข้ามของตัวลบซิตัวลบเป็น1จำนวนตรงข้ามของ1ก็คือลบ1ครับ จากนั้น เอา ค่าที่ได้นะครับมาเปลี่ยนให้อยู่ในรูปการบวก โดยการลบก็คือเวลาเปลี่ยนนะก็จะเป็นตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบก็จะเป็นลบ8บวกด้วยลบ1นะครับจากนั้นก็ใช้ความรู้เรื่องของการบวกครับมาช่วยในการคำนวณค่าตรงนี้ครับลบ8บวกด้วยลบ1ก็จะเป็น ลบ9ต่อไปข้อที่3 0ลบด้วย16ตัวตั้งคืออะไรตัวตั้งก็คือ0นะครับอยู่ข้างหน้าตัวลบคืออะไรตัวลบก็ จะอยู่หลังเครื่องหมายลบนะครับ หลังเครื่องหมายลบตัวนี้ก็คือ16ใช่ไหมครับตัวลบก็เป็น16แล้วไปหาจำนวนตรงข้ามของตัวลบมาสิ จำนวนตรงข้ามของ16ก็คือ ลบ16จากนั้นก็เปลี่ยนรูปจากการลบไปเป็นการบวกได้แล้วก็คือจะได้เป็นตัวตั้งซึ่งคือ0เอามาบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบก็คือบวกด้วยลบ16นะครับเป็น0บวกด้วยลบ16แล้วคำนวณค่าออกมาครับ0บวกด้วยลบ16ก็เท่ากับ ลบ16ต่อไปข้อที่4ครับข้อที่4ลบ6ลบด้วยลบ19นี่ปัญหาเกิดอย่างเงี้ยครับกรณีที่มันจะเกิดปัญหาผิดพลาดเนี่ย ก็คือเรา ลำบากมีความลำบากในการหาตัวลบนี่แหละนะครับ ตัวตั้งก่อนตัวตั้งไม่มีปัญหาเนาะคือลบ6อยู่ข้างหน้าอยู่แล้วขณะที่ตัวลบครับ เราจะเอาลบไหนล่ะเป็นตัวลบนะครับก็ต้องมาพิจารณาเครื่องหมายลบหลักให้ดีๆนะครับเครื่องหมายลบหลักอยู่ตรงนี้นะเครื่องหมายลบหลักเพราะฉะนั้น จำนวนที่อยู่หลังเครื่องหมายลบตัวนี้คือลบ19ลบ19นี่แหละคือตัวลบนะครับ เป็นลบ19นะครับจากนั้นเราก็ไปหาจำนวนตรงข้ามของตัวลบจำนวนตรงข้ามของลบ19ก็คือ19ครับแล้วก็เปลี่ยนรูปการลบไปเป็นการบวกโดยเอาตัวตั้งไปบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบก็จะเป็นลบ6บวกด้วย19นะครับจากนั้นดำเนินการหาผลลัพธ์นะครับลบ6บวกด้วย19ก็เป็น13ใช่ไหมครับซึ่งผลลัพธ์จากรูปการบวกตัวนี้มันก็คือผลลัพธ์ตัวเดียวกันของการลบตัวนี้แหละนะครับก็มีค่าเท่ากับ13ต่อไปข้อที่5ข้อที่5ครับลบ2ลบด้วยลบ5ตัวตั้งอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะครับคือลบ2ขณะที่ตัวลบนี่แบบนี้ก็ โอกาสผิดพลาดสูงนะครับเครื่องหมายลบหลักอยู่ตรงนี้นะเครื่องหมายลบหลักอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตัวลบก็คืออะไรครับ ก็คือลบ5อยู่ข้างหลังนี้นะครับตัวลบเป็นลบ5แล้วจำนวนตรงข้ามของมันจะเป็นอะไรล่ะ จำนวนตรงข้ามของมันก็จะเป็น5นะครับแล้วก็เปลี่ยนรูปจากการลบไปเป็นการบวกได้แล้วโดยเอาตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบก็เป็นลบ2บวกด้วย5นะครับคิดเลขจากรูปการบวกตรงนี้ครับก็จะได้เท่ากับ3นั่นเองนะครับ ต่อไปข้อที่6ข้อที่6 14ลบด้วยลบ1ครับตัวตั้งอยู่ข้างหน้าอยู่แล้วครับก็คือ14ขณะที่ตัวลบคืออะไรเอ่ย ตัวลบหลักอยู่ตรงนี้นะการลบหลักอยู่ตรงนี้ครับตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายลบหลักก็คือลบ1นะครับเพราะฉะนั้นตัวลบนี่คือลบ1นะครับก็หาจำนวนตรงข้ามของมันจำนวนตรงข้ามของมันก็จะเป็น1นะครับ พอรู้จำนวนตรงข้ามของ ตัวลบหามาได้แล้วนะครับเราก็เปลี่ยนรูปจากการลบไปเป็นการบวกนะครับก็คือนำ14บวกด้วย1ตรงนี้นะครับซึ่ง14บวกด้วย1เป็นการบวกก็ง่ายแล้วครับ14บวกด้วย1ก็เป็น15ซึ่ง15เนี่ยคือผลลัพธ์ของการลบเลยนะครับ ต่อไปข้อที่7ข้อที่7ลบ45ลบด้วยลบ64พิจารณาครับตัวตั้งคืออะไร ตัวตั้งในที่นี้อยู่ข้างหน้าอยู่แล้วนะครับก็คือ4ลบ45นะครับขณะที่ตัวลบครับเครื่องหมายลบหลักอยู่ตรงนี้ ตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายลบหลักก็เท่าที่เห็นก็คือลบ64เพราะฉะนั้นลบ64นี่แหละคือตัวลบนะครับ แล้วไงเราก็ไปหาจำนวนตรงข้ามของลบ64ออกมาครับก็คือ64แล้วจัดรูปการลบไปเป็นการบวกโดยเอาตัวตั้งบวกด้วยจำนวนตรงข้ามของตัวลบก็จะได้เป็นลบ45บวกด้วย64นะครับจากนั้นหาผล บวกตัวนี้ออกมาครับซึ่งผลบวกที่ได้มันก็คือผลลบของ การดำเนินการที่เป็นโจทย์ตั้งต้นนี่แหละนะครับซึ่งก็จะได้ผลลัพธ์ออกมาเท่ากับ 19 เป็นคำตอบเรียบร้อยนะครับ เพราะฉะนั้นย้ำในส่วนที่จุดที่น่าจะผิดพลาดสำหรับหลายๆคนก็คือนักเรียนระบุตัว ลบให้มันคล่องนะครับฝึกหลายๆรอบนะครับโอเค มาดูตัวอย่างครับทีนี้หาค่าแบบรวดเดียวแล้วไม่ได้แจกแจงแล้วถือว่าคล่องแล้วนะ จงหาผลลัพธ์ของ2ลบด้วย6วิธีทำครับ วิธีทำจากรูปครับ2ลบด้วย6เนี่ยลบแบบแปลกๆแบบเนี้ยครับถ้าเราไม่เปลี่ยนการลบไปเป็นการบวกนักเรียนจะผิดพลาดเลยนะ นักเรียนจะส่วนใหญ่นะที่เจอนะ2ลบด้วย6นักเรียนจะเอา6ตั้งลบด้วย2ตามปกติเหมือนที่เคยๆเลยนะครับซึ่งก็จะได้4นะครับอันนี้คือมุมมองที่ ตามที่เคยเห็นนักเรียนผิดพลาดกันหลายๆคนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อหลีกเลี่ยงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นครูย้ำว่าถ้าเจอการลบเมื่อไหร่แล้วก็ให้เปลี่ยนเป็นการบวกนะครับโดยเปลี่ยนได้ยังไง ก็เขียนเหมือนเดิมแหละนะครับในส่วนของตัวตั้งนะครับตัวตั้งก็คือ2แล้วก็เปลี่ยนเป็น2บวกเลยนะครับจากลบไปเป็นบวกแล้วไปพิจารณาให้ได้ว่าเอ๊ะตัวลบคืออะไร ตัวลบคือ6นะครับตัวลบเนี่ยคือ6แล้วเราต้องไปหาจำนวนตรงข้ามของมันออกมา จำนวนตรงข้ามของ6ก็คือลบ6แล้วเราก็เอาลบ6ตัวนี้แหละครับมาบวกต่อ ตรงนี้นะครับก็เป็น2บวกด้วยลบ6นี่คือรูปแบบของการเปลี่ยนรูปนะครับจากการลบไปเป็นการบวก พอเปลี่ยนเป็นการบวกได้แล้วเราก็อาศัยความรู้เรื่องการบวกนั่นแหละเข้ามาช่วย2บวกด้วยลบ6ก็มีค่าเท่ากับ ลบ4เราก็ได้คำตอบของการลบข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ2ลบด้วย6มีค่าเท่ากับลบ4ตัวอย่างต่อมาครับ จงหาผลลัพธ์ของลบ15ลบด้วย20วิธีทำครับ จากรูปของการลบที่ให้มานะครับอันนี้ลบแบบแปลกๆเหมือนกันแหละนะครับก็ เราก็ต้องเปลี่ยนนะจากการลบไปเป็นการบวกให้ได้โดยวิธีเปลี่ยนคือไปยกตัวตั้งมาเลยลบ15บวกเลยนะครับลบ15บวกเลยตัวตั้งบวก แล้วจากนั้นไปพิจารณาที่ตัวลบตัวลบในที่นี้คือ20นะครับ พอรู้ว่าตัวลบคือ20เราก็ไปหาจำนวนตรงข้ามของมันออกมา จำนวนตรงข้ามของ20ก็คือลบ20แล้วเราก็เอาลบ20ที่ได้ตรงนี้นะครับมาบวกต่อท้ายตรงนี้ก็จะได้ รูปของการบวกที่ได้จากการเปลี่ยนรูปจากการลบนะครับเป็นลบ15บวกด้วยลบ20นะครับแล้วจากนั้นดำเนินการหาผลบวกที่ได้ตรงนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับ ก็จะได้เท่ากับลบ35เป็นคำตอบของ การลบในข้อนี้เรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับจงหาผลลัพธ์ของ10ลบด้วยลบ21วิธีทำ จากรูปการลบที่ให้มานะครับถ้าเราจะหาผลลบนะครับย้ำว่าต้องเปลี่ยนเป็นการบวกทุกครั้งนะครับเปลี่ยนเป็นการบวกทุกครั้งแล้วเปลี่ยนได้ยังไงก็เปลี่ยนโดยการยกตัวตั้งมาเลยครับตัวตั้งในที่นี้คือ10ก็เป็น10บวกเลยครับเปลี่ยนลบไปเป็นบวกแล้ว จากนั้นไปหาให้ได้ว่าเอ๊ะตัวลบในที่นี้คืออะไร ตัวลบในที่นี้คือลบ21นะครับลบ21เราก็ไปหาจำนวนตรงข้ามของมันออกมา จำนวนตรงข้ามของลบ21ก็คือ21แล้วเราก็เอา21ตัวนี้แหละครับมาบวกท้ายตรงนี้นะครับ ก็จะได้รูปของการบวกนะครับเป็น10บวกด้วย21แล้วเราก็ ใช้ความรู้เรื่องการบวกนะครับหาผลลัพธ์10บวกด้วย21ก็เท่ากับ31เป็นคำตอบของการลบข้อนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวอย่างต่อมาจงหาผลลัพธ์ของลบ31ลบด้วยลบ42วิธีทำเจอการลบเมื่อไหร่แล้วก็เปลี่ยนเป็นการบวกทุกครั้งนะครับอย่าชะล่าใจนะครับต้องเปลี่ยนทุกครั้งเลยนะ โดยวิธีเปลี่ยนก็คือตัวตั้งที่เห็นคือลบ31เนี่ยยกมาเลยนะครับเป็นลบ31บวกนะครับนี่เปลี่ยนการลบไปเป็นการบวกเรียบร้อยนะครับแต่ว่า ในส่วนของจำนวนที่จะมาบวกต่อท้ายเนี่ยเราต้องไปพิจารณาให้ได้ว่าเอ๊ะจากรูปของการลบในที่นี้ตัวลบคืออะไร ตัวลบในที่นี้คือลบ42นะครับคือลบ42เราก็ต้องไปหาจำนวนตรงข้ามของมันออกมานะครับ จำนวนตรงข้ามของลบ42ก็คือ42เราก็เอา42นี่แหละมาบวกเข้าไปเลยนะครับ บวกด้วย42ทำให้รูปของการบวก ที่มาจากการลบที่กำหนดให้เนี่ยนะครับเป็นลบ31บวกด้วย42จากนั้นก็หาผลบวกที่ได้ตรงนี้ครับ โดยผลลัพธ์ที่ได้ก็จะมีค่าเป็น11นะครับก็จะได้คำตอบของผลลบแล้วนะครับแต่เราไม่ได้หาจากรูปของการลบตรงๆเราหาผ่านจากรูปของการบวกนะครับ โอเคครับสำหรับ ความรู้เกี่ยวกับการลบจำนวนเต็มก็จบเพียงเท่านี้นะครับแต่ก็เน้นย้ำนิดนึงนะครับเน้นย้ำสุดๆเลยเพราะ ผิดเยอะมากนะครับเท่าที่สอนมาเนี่ยก็คือเวลาเจอการลบเมื่อไหร่แล้วก็ต้องเปลี่ยนการลบนั้นเป็นการบวกทุกครั้งนะครับอย่าชะล่าใจอย่าประมาทเด็ดขาดนะครับ โอเคนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ